คุณผู้ชมครับ วันนี้โซเชียลกำลังพูดคุยกันอย่างหนักในประเด็นเรื่องค่าลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่ง มีข่าวลืออ้างว่า ศิลปินรุ่นน้องท่านหนึ่ง ต้องจ่ายเงินหลักแสนบาท จากการนำเพลงดังในอดีตของศิลปินรุ่นพี่กลับมาร้องใหม่ คืนนี้เราจะยังไม่ฟันธงว่าใครผิดหรือถูก แต่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกข้อเท็จจริงทางกฎหมาย และขั้นตอนที่ศิลปินทุกคนควรรู้ เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ใช่แล้วค่ะ และเราจะนำเสนอมุมมองของทั้งสองฝ่าย ทั้งจากฝั่งเจ้าของสิทธิ์ในบทเพลง และจากฝั่งศิลปินผู้นำเพลงมาร้อง เพื่อความเข้าใจที่รอบด้านที่สุดค่ะ
เรื่องราวเริ่มต้นจากโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่ระบุชื่อย่อของศิลปิน และเจ้าของสิทธิ์เพลง พร้อมตัวเลขความเสียหายประมาณ สามแสน บาท ผมขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่า นี่เป็นเพียงกระแสข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน เราจึงต้องรอฟังความจริงจากปากของเจ้าของเรื่อง เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
เพื่อให้เข้าใจตรงกัน เรามาดูที่ตัวบทกฎหมายกันก่อนค่ะ กฎหมายหลักที่เกี่ยวข้องก็คือ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งให้ความคุ้มครอง งานดนตรีกรรมอันได้แก่คำร้องและทำนอง และอีกส่วนคือ สิ่งบันทึกเสียง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า master นั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวแก่เจ้าของลิขสิทธิ์ ที่จะอนุญาตให้ผู้อื่น หนึ่ง คือการทำซ้ำหรือดัดแปลง เช่น การอัดเสียง cover หรือการเรียบเรียงดนตรีขึ้นมาใหม่ และ สอง คือการเผยแพร่ต่อสาธารณชน เช่น การอัปโหลดคลิปลง YouTube หรือการนำไปใช้ในการแสดงคอนเสิร์ตครับ หากนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต จะถือว่าเข้าข่ายการละเมิด และอาจถูกเรียกเก็บค่าเสียหาย หรือถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้ครับ
หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องข้อยกเว้น เช่น การใช้เพื่อการศึกษา การวิจัย หรือการรายงานข่าว แต่ข้อยกเว้นเหล่านี้มีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องไม่กระทบกระเทือนต่อการแสวงหาประโยชน์ทางการค้าของเจ้าของลิขสิทธิ์ค่ะ ดังนั้นการ cover เพลงแล้วอัปโหลดเพื่อสร้างตัวตน หรือใช้ในการแสดงเพื่อหารายได้ จึงไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นนี้นะคะ
แล้วเรื่องอายุการคุ้มครองล่ะครับ ตามกฎหมายแล้ว ลิขสิทธิ์ในบทเพลงจะอยู่ตลอดชีวิตของผู้สร้างสรรค์ และบวกต่อไปอีก ห้าสิบ ปี หลังจากผู้สร้างสรรค์เสียชีวิต นั่นหมายความว่าเพลงลูกทุ่งดัง ๆ ในอดีตเกือบทั้งหมด ยังคงมีลิขสิทธิ์คุ้มครองอยู่อย่างสมบูรณ์ครับ
ประเด็นนี้ถือว่าสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะในการนำเพลงหนึ่งเพลงมาใช้งาน มักจะเกี่ยวข้องกับสิทธิ์สองส่วนที่แยกกัน คือ หนึ่ง. สิทธิ์ในตัวเพลงหรือ publishing rights ซึ่งก็คือสิทธิ์ในทำนองและเนื้อร้อง และ สอง สิทธิ์ใน master หรือก็คือสิทธิ์ในไฟล์เสียงต้นฉบับ หรือแทร็กดนตรีที่เราได้ยินกันนั่นเองค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ การที่คุณร้องเพลงนั้นแบบสดๆ บนเวที โดยเล่นดนตรีเอง อาจจะขออนุญาตแค่สิทธิ์ในตัวเพลง แต่ถ้าคุณนำคลิปการแสดงนั้นไปอัปโหลดลง YouTube โดยใช้ดนตรีคาราโอเกะของค่ายเพลง แบบนี้อาจจะต้องขออนุญาตทั้งสิทธิ์ในตัวเพลง และสิทธิ์ใน master ด้วย ศิลปินจึงควรสอบถามให้ชัดเจน และขออนุญาตให้ครบถ้วนทุกส่วนครับ
แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้มีสองมุมมองเสมอ หากมองจากฝั่งของเจ้าของลิขสิทธิ์ บทเพลงก็คือทรัพย์สินทางปัญญา ที่พวกเขาได้ลงทุนทั้งเวลา ความคิดสร้างสรรค์ และเงินทุนในการผลิต ดังนั้นพวกเขาจึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการกำหนดเงื่อนไข และค่าตอบแทนสำหรับการนำผลงานของพวกเขาไปใช้ค่ะ
ในขณะเดียวกัน หากมองในมุมของศิลปินรุ่นใหม่ หลายคนมีความตั้งใจที่ดี คืออยากจะสืบสานบทเพลงครู และช่วยทำให้เพลงกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง แต่หากขาดความเข้าใจ ไม่ได้ติดต่อขออนุญาตให้ถูกต้องตั้งแต่แรก ก็อาจต้องเผชิญกับความเสี่ยง ทั้งการถูกเรียกเก็บเงินย้อนหลัง การถูกสั่งลบคลิป หรืออาจบานปลายไปจนถึงการถูกดำเนินคดีได้ครับ
เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ เรามี checklist ง่ายๆสำหรับศิลปินทุกคนมาฝากกันค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน ว่าใครคือเจ้าของสิทธิ์ในตัวเพลง และใครคือผู้ถือสิทธิ์ใน master หรือเสียงต้นฉบับ ข้อ สอง ต้องแจ้งรูปแบบการใช้งานให้ครบถ้วน บอกไปเลยค่ะ ว่าจะใช้ร้องสด อัปโหลดลงช่องทางไหน หรือจะใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างไร ข้อ สาม ต้องทำสัญญาหรือหนังสืออนุญาตให้เป็นลายลักษณ์อักษรเสมอ เพื่อให้มีหลักฐานที่ชัดเจน และข้อสุดท้าย อย่านิ่งนอนใจกับระบบของแพลตฟอร์ม แม้ว่า YouTube จะมีระบบ Content ไอ ดี แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณได้รับอนุญาตโดยตรง การขออนุญาตจากเจ้าของสิทธิ์เอง คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สรุปง่ายๆเลยก็คือ การพูดคุยและทำข้อตกลงให้ชัดเจนตั้งแต่แรก คือเกราะป้องกันปัญหาที่ดีที่สุดครับ
มาถึงคำถามยอดฮิตกันบ้างนะคะ Cover ลง YouTube แบบไม่เปิดสร้างรายได้ ผิดไหม คำตอบทางกฎหมายก็คือ ยังคงเป็นการละเมิดได้ค่ะ เพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับเงินโดยตรง แต่การเผยแพร่สู่สาธารณะในวงกว้าง ก็อาจกระทบต่อโอกาสทางการค้าของเจ้าของเพลงได้อยู่ดีค่ะ
อีกหนึ่งคำถามครับ เพลงที่เก่ามากๆนำมาใช้ได้เลยใช่ไหม คำตอบคือ ต้องตรวจสอบเป็นรายเพลงไปครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าอายุลิขสิทธิ์นั้นยาวนานมาก และถึงแม้ลิขสิทธิ์ของเนื้อร้องทำนองจะหมดอายุไปแล้ว แต่ลิขสิทธิ์ของไฟล์เสียงบันทึกหรือ master นั้นอาจจะเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และยังมีอายุคุ้มครองอยู่ก็เป็นได้ครับ
ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วถ้าจะทำให้ถูกต้องจะไปติดต่อขอลิขสิทธิ์ได้ที่ไหน สาวอารยามีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ โดยทั่วไปแล้ว ศิลปินหรือผู้ที่ต้องการใช้เพลง สามารถเริ่มต้นได้สองช่องทางหลักๆ ค่ะ ช่องทางแรก คือการติดต่อค่ายเพลง หรือผู้จัดพิมพ์ Publisher ที่ดูแลศิลปินเจ้าของบทเพลงนั้นๆ โดยตรง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มักจะหาได้ไม่ยากในยุคปัจจุบันค่ะ ช่องทางที่ สอง คือการติดต่อผ่านองค์กรจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ค่ะ ในประเทศไทยก็จะมีอย่างเช่น บริษัทลิขสิทธิ์ดนตรี ประเทศไทยจำกัด หรือ เอ็ม ซี ที ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดูแลสิทธิ์ และเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลงให้กับนักแต่งเพลงและบริษัทผู้จัดพิมพ์จำนวนมาก การติดต่อผ่านองค์กรเหล่านี้ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้มากเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ และในยุคดิจิทัลแบบนี้ที่มีแพลตฟอร์มอย่าง YouTube TikTok หรือ Spotify มันทำให้เรื่องลิขสิทธิ์ซับซ้อนขึ้น หรือว่าง่ายขึ้นกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ต้องบอกว่ามีทั้งสองด้าน ในแง่ที่ง่ายขึ้นก็คือ แพลตฟอร์มเหล่านี้มีระบบอัตโนมัติที่เรียกว่า Content ไอ ดี ที่ช่วยตรวจสอบ และแจ้งเตือนเมื่อมีการใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์ และยังสามารถแบ่งรายได้ให้กับเจ้าของสิทธิ์ได้ทันที แต่ในทางกลับกัน ความง่ายในการเผยแพร่ ก็ทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ ศิลปินต้องจำไว้เสมอว่า ระบบ Content ไอ ดี เป็นเครื่องมือของแพลตฟอร์ม ไม่ใช่ใบอนุญาตโดยตรงจากเจ้าของเพลง หากจะนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างจริงจัง การขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นและปลอดภัยที่สุดค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์เพลง ที่เรานำมาฝากกันในคืนนี้สำหรับกระแสข่าวร้อนที่เกิดขึ้นในโซเชียล เรายังคงต้องรอฟังคำชี้แจงจากผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นกลางที่สุดครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่เราต้องสามารถแยกแยะระหว่าง ข้อเท็จจริงทางกฎหมาย กับกระแสข่าวให้ออกจากกัน เพื่อให้คนในวงการเพลง ทั้งผู้สร้างสรรค์ และผู้ใช้งาน สามารถเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
นี่คือบ่าวโจ้ Drama Live หากคุณชื่นชอบข่าวสารที่มาพร้อมความรู้แบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
แล้วเราจะกลับมาพร้อมกับประเด็นที่น่าสนใจอีกครั้งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ